ไปดูอีกหนึ่งข่าวนะคะ เรื่องนี้สองสามีภรรยาเขาดูแลกัน โดยที่สามีดูแลภรรยาที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ จนตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมค่ะกลายเป็นผู้ป่วยด้วยโรคซึมเศร้า แต่ปรากฏว่าในวันที่เกิดเหตุค่ะสองคนนั้นเกิดมีปากเสียงกันทำให้สามีเองที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาทนไม่ไหวนะคะ ก็เลยไปคว้ามีดมาแทงภรรยาจนเสียชีวิต แล้วตัวเองก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็นั่งรอมอบตัวนั่นเองค่ะ ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ ทางด้านพันตำรวจตรีวิรัตเมนกูล สารวัตรสอบสวนสน.บางขุนนนท์ค่ะ รับแจ้งเหตุหญิงชราถูกแทงเสียชีวิตภายในบ้านพัก อยู่บริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบเจ็ด แขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนะคะ จึงได้มีการประสานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบค่ะ ที่เกิดเหตุนะคะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น บริเวณหน้าห้องน้ำชั้นล่างค่ะไปพบศพหญิงชราอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี นอนหงายอยู่กับประตูห้องน้ำในชุดนอนสีดำลายดอกนะคะ ที่ราวนมด้านซ้าย พบมีดทำครัวยาวประมาณ หนึ่ง ฟุตปักคาอยู่ ภายในบ้านไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ส่วนคนร้ายก็คือสามีของเธอเองนะคะ อายุประมาณ หกสิบเก้า ปี ซึ่งรอมอบตัวอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน สอบสวนตัวสามีค่ะ ระบุว่าภรรยาเนี่ยป่วยเป็นอัลไซเมอร์ มีอาการหลงหลงลืมลืม แล้วก็เป็นโรคกระดูกพรุนด้วยเดินลำบาก ซึ่งภรรยาเองโดยปกติจะมีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายชอบพานไปทั่วค่ะ ขณะที่ทางด้านผู้ก่อเหตุหรือว่าสามีเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะหลับยากค่ะ พอทีนี้หลับยากเวลาภรรยาทำเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยตัวเองก็จะตื่นขึ้นมาทำให้ตัวสามีเองเนี่ยเกิดความเครียดสะสม ทีนี้ก่อนเกิดเหตุค่ะ ภรรยาเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เกิดลื่นล้มขึ้นมา ตัวสามีเองบอกว่าเตือนแล้วก็ไม่ฟัง
ครับ
รั้นที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำเองจนทำให้เกิดอุบัติเหตุล้มขึ้นมาเนี่ยสองคนก็เลยโต้เถียงกันเพราะว่าภรรยาเป็นคนอารมณ์หงุดหงิดอยู่แล้วนะคะ ทีนี้สามีก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบค่ะ คือโมโหทนไม่ไหว เลยไปคว้ามีดใกล้มือมาแทง หลังจากที่ก่อเหตุแล้วรู้สึกผิดค่ะ เลยมีการโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาจับกุมตัวเองเนี่ยแหละ เบื้องต้นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนำศพส่งโรงพยาบาล พร้อมคุมตัวสามีแล้วก็มีดของกลางไปทำการสอบสวน แจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นะ
อืม
แปะแปะเออเดี๋ยวมึงก็รู้แปะแปะแปะตายธรรมชาตินะแปะอย่าจะทำอะไรนะแปะพวกหนูอยู่นะแปะ
อืม อืม คือแกเครียดใช่ไหมแม่
แล้วก็บอกใช่เครียดเครียดบอก
อืม แล้วแก
ให้กินอะไรแกเมื่อกี้บอกแปะกินน้ำหน่อยแกก็ถึงจะกินเมื่อกี้เนี้ย
ค่ะ
ซื้อข้าวซื้อปลาให้แกกินแต่มีน้องน้องเขยอยู่เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ค่ะ แล้วแกพูดยัง อะไรอีกบ้างไหมแม่ ตอนที่ไปอยู่กับแก
ก็บอกกูบอกแล้วไงว่ากูอ่ะไม่ไหวแล้วก็กูก็ฆ่า
อืม
เลยอย่างเงี้ย บอกบอกอะไรก็ไม่ฟัง
อืม
แกพาเข้าห้องน้ำ
อืม
ค่ะ
ทีแกก็จำนะก็ดื้อมาม่าแกดื้อแก
อืม ค่ะ
ชอบว่าเฮียด้วยพักหลังก็ดื้อ
อืม
พาเข้าห้องน้ำบอกว่านั่งอยู่นี่นะฉี่เสร็จยัง
อืม
แกก็บอกยังอ่ะนั่งนั่งก่อนแปะก็เลยมาที่เตียงมาเก็บที่นอนที่นอนทำก่อนแล้วแกก็จะเอาไปลาวเมย์ก็ออกมา
อืม อืม
คือแกก็เป็นคนดูแล
แกลุก
อื
แกลุกแล้วล้มแล้วแขนนี้ผิดรูปแกบอกแล้วไงดังโครมแกก็เลยเข้าไปดู
ม อืม ค่ะ
ผิดรูปแกก็เลยโมโหเลยน้องสาวมาม้ามาแกก็บอกแทงต่อหน้ามาม้าเลย
อ
ต่อหน้าน้องเขาเลย
ืม
อืมแทงไม่ยั้งเลย
ทีเดียว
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 ทีเดียวทีเดียวจริงๆพี่ทีเดียวปุ๊บไปเลยแกเหนื่อยแกบอกแกเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ อืม
พี่มาม่าอ้วนขึ้นหกสิบกว่าแกเหลือน้ำหนักแค่ห้าสิบกว่าแกเอาไม่ไหว
อืม
ทั้งคืนแกต้องกินยาปวดขาปวดแข้งแกเอากลัวเอาเมียเขาไม่ไหว
อืม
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 เพราะลูกแกบางทีกลับบ้านมั่งไม่กลับมั่ง
แสดงว่าอยู่กัน
เกี่ยวกับงานแต่ลูกเขาไม่ได้กินเหล้าดูบุหรี่นะพี่
สองคน อืม
คนชายเมื่อกี้นะ
อืม
แกทำงาน
ก็คือแกเหนื่อยจากการดูแล
ใช่แกยี่สิบสี่พี่เอาไปไว้ศูนย์แกก็ไปอยู่ด้วยนะแต่ไม่ใช่ไม่อยู่นะที่ศูนย์ทำทำหล่นเตียงพี่สะโพกหัก
อืม ค่ะ อืม
เขาบอกเนี่ยเสียเงินสามรอบไปอยู่ที่ศูนย์อะ
อืม
ทำหล่นทำหักอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างนี้
แกก็เลยมาดูเองดีกว่า
อย่างนี้แกก็เหมือนมีซึมเศร้าของแกด้วยหรือเปล่า
ใช่ หมอยังสัมภาษณ์แกเลยนะพี่ไปหาหมอ
ค่ะ
อืม
หมอถามลุงเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
สัมภาษณ์คนดูแลด้วย
ใช่หมอไม่หมอบอกหมอไม่น่าถามนะว่าเหนื่อยไหมเป็นยังไงเครียดไหมแล้วเขาบอกหมออย่างเงี้ย
อืม แสดงว่าแกจะดูแลภรรยาคนเดียวตลอด
ใช่ยี่สิบสี่เลยพี่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเป็นแกคนเดียว
ใช่ ใช่ยุคยี่สิบสี่นอกจากผู้ชายคนโตกลับเร็วแกก็จะเอาแม่แกเข็นรอบหมู่บ้าน
อื
แกก็ยังจำได้มั่งไม่ได้มั่งเขาคือหนูบอกมาม่าหวัดดี
ม ค่ะ
มาไปไหนกันนะนกเงี้ยแกก็ยังทักจำได้บางครั้งก็จำได้บางครั้งก็จำไม่ได้
อืม แล้วคุณลุง
แกเป็น แกเป็นประมาณกี่ปี
สี่
สี่ปี
สี่ปีพี่แล้ว
ที่อยู่เป็นแบบนี้
ใช่แล้วเฮียดูคนเดียวพี่คิดดูไม่ใช่คนอื่นมาช่วยแกดูเลยนะ
อืม ค่ะ แกเคยบ่นบ้างไหมคะว่าแกเหนื่อย แกท้ออยากเลิกดูแลอะไรเงี้ย
เหนื่อยเขาบอก ก็เขาบอก เหนื่อยเขาเขาอะรักเมียเขามาก
อืม
เมียเขาอายุมากกว่าแก
อืม
รักมากแล้วแกก็ไม่อยากให้คนอื่นมาดูเพราะว่ากลัวทำเมียแกไม่สะอาด
อื
เพราะแกสะอาดพี่ดูไม่มีแผลกดทับไม่มีอะไรเลย
ม ค่ะ
แกดีมากแกหาข้าวให้กินแต่ตัวแกกินไม่ลงกลางคืนแกก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอน
อืม อืม
บางทีมาม่า ร้องอะไรอย่างนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยแกก็
ค่ะ
พี่บอกแกก็ไม่ได้นอนเงี้ยไม่ได้พักผ่อนไม่เต็มที่พี่
อื ม
เหมือน
แกคงเหนื่อยอ่ะ
เหมือนเฮียแกแบบเครียดกับเรื่องเหล่านี้หรือเปล่าที่อยู่สี่ปี
ใช่ ใช่
อืม
น่าจะใช่พี่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยพี่เขาดีมากนะพี่เขาทำงานมาม่าอยู่บ้าน
ค่ะ อืม
เนี่ยบ้านไหนนะอะไรพังนะเฮียเขาไปช่วยซ่อมหมด
ค่ะ
แต่มาม่ามาถึง เฮียเข้าบ้านเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยพี่
อื ม
แต่เขาดีมากอ่ะแปะพี่แถวเนี้ยนะ
ค่ะ แสดงว่าแกต้องอดทนสุด ๆ แล้วใช่ไหมแม่
ใช่ ใช่แล้วเหล้าบุหรี่แกก็ไม่ได้ดูดไม่ได้กินนะพี่เฮีย
แล้วอย่างเมื่อกี้เนี่ยแกขออะไรบ้างไหมตอนที่
ค่ะ
ไม่
อยู่บนสอนอ
ไม่ก็หนูก็บอกให้กำลังใจแกไปอย่าแปะอย่าคิดมากนะ
แกยังดูเครียดอยู่
แกบอกก็บอกเออเดี๋ยวมันก็รู้เองกูจะทำอะไรแปะอย่าเพิ่งทำอะไรนะแปะแปะตายธรรมชาตินะแปะอย่าทำอะไรนะ
อืม อืม อืม
หนูก็ฝากตำรวจนะช่วยดูว่ามีกล้อง
ค่ะ อืม
คือแกก็ยังเครียด
ใช่แกก็ใส่กุญแจมืออยู่อะพี่เมื่อกี้เนี่ย
อืม อืมอืม
ก็ยังเครียดอยู่ก็เลยบอกว่าแปะอย่าเพิ่งคิดสั้นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะพาแม่มาเยี่ยมแปะนะ
อืม
มึงไม่ต้องพาแม่มึงมาหรอกแม่มึงเดินไม่